สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะคะ กับหนังสือที่มีชื่อว่า หนังสือเล่มหนึ่ง ซึ่งไม่มีวางขาย เป็นหนังสือที่ส่งตรงมาจากแดนญี่ปุ่นค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ชีวิตเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง หลังจากได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เขารู้สึกถูกตาต้องใจตั้งแต่แรกเห็นค่ะ จากเด็กผู้ชายที่ใช้ชีวิตไปวันๆ หลังจากที่เขาเฝ้าฝันถึงเธอ และได้เริ่มพูดคุยกัน ความคิดของเขาก็เปลี่ยนไปเลยค่ะ กลับกลายเป็นว่าเขานั้นมีความมุ่งมั่นในชีวิตมากขึ้น ถ้าถามว่าเหตุผลนั้นมันเกิดจากอะไร นั่นก็เกิดเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นนะคะ ได้ถ่ายทอดสิ่งที่เธอได้เรียนรู้จากพ่อของเธอให้กับผู้ชายคนนี้ได้ฟัง ถ่ายทอดสิ่งที่เป็นข้อคิดดีๆต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง วิชาชีพอาจจะไม่ใช่เป้าหมายของชีวิต เป็นเพียงแค่หนึ่งหนทางที่จะนำไปสู่สิ่งที่ต้องการในชีวิต เพราะฉะนั้นคนคนเราเนี่ยไม่ควรที่จะยึดติดเพียงแค่วิชาชีพ ควรยึดติดแค่ว่าเส้นทางไหนจะไปให้ถึงเป้าหมายที่เราต้องการในการใช้ชีวิตนี้ เพราะฉะนั้นการที่คนคนหนึ่งจะเปลี่ยนมาเป็นนักร้อง นักแสดง หรือแม้ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ก็ตาม มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลย ไม่ใช่ว่าเขาล้มความตั้งใจ แต่นั่นมันเป็นเพราะเขาไม่เคยที่จะหยุดยั้งในการก้าวไป สู่สุดมุ่งหมายของตัวเองที่ต้องการ เพราะเขาไม่ได้แค่อยากเป็นนักแสดงหรือนักร้อง แต่เขาอาจจะอยากเป็นคนที่ใครๆก็รู้จักก็ได้ และด้วยข้อคิดต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้การมองโลกของเขานั้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่น่าเสียดายที่เขากับผู้หญิงที่เขาเฝ้าฝันนั้นได้ใช้ชีวิตกันเพียงแค่ฤดูร้อนหนึ่งฤดูเพียงเท่านั้น เพราะหญิงสาวนั้นดันเป็นโรคที่ไม่สามารถรักษาให้หายได้ เธอจึงใช้ช่วงเวลาในชีวิตนั้น อยู่กับผู้ชายคนที่เธอเองนั้นก็ถูกตาต้องใจเธอตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นเช่นกัน หลังจากที่อ่านเรื่องนี้จบนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่า มุมมองมองโลกของเราเนี่ยก็เปลี่ยนไปไม่แพ้กับตัวเอกในเรื่องเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเป้าหมายของชีวิตที่จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีเพียงเป้าหมายเดียว และเป้าหมายนั้นก็สามารถเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆเช่นกัน หรือจะเป็นวิธีการหาเงินที่เราไม่ควรตีค่าเงินเป็นค่าตอบแทน แต่เราควรมองเพื่ออะไรเพื่อใครมากกว่า และสิ่งสิ่งนั้นจะทำให้เราเนี่ย สามารถกลายเป็นคนที่มั่งคั่งได้ ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมล่ะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยบอกเลยว่าเหมาะกับคนที่อยากหาแรงบันดาลใจเป็นอย่างมาก หรือแม้กระทั่งคนที่กำลังหมดไฟ บอกเลยว่าเมื่อได้อ่านเข้าไปเหมือนว่าได้เพิ่มพลังงานให้กับตัวเองเลยค่ะ ใครชอบหนังสือแนวพัฒนาตัวเอง เป็นการเล่าเหมือนนิยายเรื่องหนึ่ง เล่มนี้ก็น่าสนใจไม่น้อยเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วมาเจอกันใหม่ในเล่มหน้าค่ะ บ๊ายบาย